รัฐบาลครับไม่ให้ราคาคำวิจารณ์ด้านเศรษฐกิจจากพรรคเพื่อไทยนะครับ พร้อมเดินหน้าทำงาน เร่งรัดใช้จ่ายภาครัฐครับ ลงทุนโครงการสาธารณูปโภค มั่นใจเศรษฐกิจปีนี้ต้องดีขึ้นครับ พลตำรวจตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลไม่ได้กังวลหรือให้ราคากรณีอดีตสสพรรคเพื่อไทย ออกมาคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะครับว่าจะย่ำแย่ เพราะมองว่าเป็นความเห็นที่ไม่ได้ประเมินทุกปัจจัยอย่างครบถ้วน อีกทั้งยังสวนทางกับการวิจารณ์ วิเคราะห์ขององค์กรเศรษฐกิจชั้นนำทั้งสภาหอการค้า สถาบันการเงิน และองค์กรเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ ที่มีความเห็นตรงกันว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2559 จะปรับตัวดีขึ้น เนื่องจากเศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัว และเงินบาทที่อ่อนค่าทำให้สินค้าไทยได้เปรียบคู่แข่งจากหลายประเทศ ทั้งที่ในปี 2559 รัฐบาลยังคงเดินหน้าเร่งรัดการใช้จ่าย การลงทุนในโครงการสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ การท่องเที่ยวที่ขยายตัวสูงกว่าเป้าหมาย
ค่ะรวมทั้งทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะที่จะทยอยออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เหนือความคาดหมายออกมาเป็นระยะ จึงมั่นใจนะคะว่าในปีนี้การส่งออกและเศรษฐกิจไทยในภาพรวม จะเติบโตขึ้นตามเป้าหมายที่รัฐบาลวางไว้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะพลตรีสรรเสริญก็ยังระบุว่าเป็นเรื่องเข้าใจได้ว่ามีความแตกต่าง ระหว่างคนมุ่งทำงานกับคนจ้องเล่นงาน เพราะคนมุ่งมั่นทำงานก็ต้องลงแรงเต็มที่ รวมทั้งตั้งเป้าหมายและพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ขณะคนที่จ้องเล่นงานนะคะ เพียงแค่เลือกมองเฉพาะเรื่องร้าย แล้วจงใจมองข้ามเรื่องดี เพราะความอคติ และอาจคาดหวังผลทางการเมืองบางประการเท่านั้นค่ะ